ข้างบนอ่ะที่เป็นดอยอ่ะโอ้โหหมอกเยอะมากข้างบนนะคะ ดูแล้ววันนี้อากาศแบบพอดีพอดีน่าจะสวยงามเลยค่ะ ดูในเมื่อพวกเรามาดอยช้างจะมาถ่ายรูปกับดอกไม้ ไม่ดูอะไรเลยมา
โอ้ย
<laughs> เสียเพื่อ
กินได้เยอะปะ
เสียสาวหมด มาถึงแล้วค่ะ สวยมากเลยนะคะตอนนี้แบบมาแล้วไม่ผิวอ่ะจริงๆทุกคนโอ้โหดอกไม้สวยงามมากๆเลย ไม่ว่าจะแบบมองไปทางไหนก็สวยมาก ดอกไม้งามงามจ้ะ ดอกไม้งามคนก็งามเจ้าดู บรรยากาศวันนี้นะคะเรา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi นะคะ วันนี้แต่งตัวสวยๆไม่พาเข้าป่าแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวหนึ่งวันนะคะพักผ่อนนะคะ วันนี้เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะกับสามสาวค่ะทุกคนไปไปกันเลยค่ะ แล้วพวกเราก็มาถึงขึ้นทางแล้วนะคะไม่ใช่ขึ้นทางสิ
ใช่ ลงมาจากดอยแล้วตอนนี้
เออลงมาจากดอยตอนนี้จะเข้าในเมืองแล้วนะคะ
ในเมือง
ก็ใช้เวลานานอยู่เนาะจากในอันนี้ลงมาประมาณสัก
ใช่
สามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีเนี่ยแหละประมาณนั้นอ่ะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อ โอ้โห วันนี้รู้สึกว่าอากาศแบบ อันนี้มาก
ไม่ค่อยมีแดดฟ้ามืดๆหน่อยครึมๆนะคะ
ใช่
นะคะ
ข้างล่างก็คล้ายๆกันเลยอ่ะ เหมือนเหมือนกันไม่ได้ไม่ต่างกัน
ใช่
แต่ว่าในเมืองข้างล่างตัวนี้รู้สึกว่ามันจะแบบอันนี้กว่านิดนึง สว่างกว่านิดนึง ไป เดี๋ยวเดินทางกันต่อยาวๆค่ะ
เดินทางกันต่อ
บรรยากาศในเมืองกับในบนดอยเนี่ยจะแตกต่างกันเลยนะคะ ในเมืองก็คือแบบรถจะเยอะกว้างเลย อันนี้จะเป็นแม่จานนะคะ ที่ใกล้ที่สุดในที่ลงมาจากดอยก็นั่นแหละค่ะ เส้นนี้อันนี้เราจะไปด้านหน้าก็คือเข้าเมืองก็ แม่จานเสร็จแล้วก็เข้าเชียงรายอย่างเนี้ย ข้างล่างแถวๆนี้ก็คือของขายเนี่ยครบเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องแบบเข้าไปในเมืองเชียงรายแบบไปไกลอะไรอย่างนี้เลย เพราะแถวๆนี้ก็คือมีหมดเลย ไม่ว่าจะแบบ ของกินของใช้อะไรแบบต่างๆนี่ก็คือเยอะเหมือนกันส่วนใหญ่ถ้าไม่มี ถ้าอะไรที่ไม่มีจากข้างบนก็จะลงมาข้างล่างอย่างเนี้ยไม่ไม่ได้ไกลมาก แล้วก็เส้นนี้ก็คือเราจะไปเชียงแสนก็ได้หรือว่าเชียงรายเข้าในเมืองตัวเมืองก็ได้มันไปได้หลายๆทางเลยอย่างเนี้ย ก่อนที่เราจะขึ้นดอยช้างนะคะ วันนี้เนี่ยพวกเราจะไปดอยช้างกันเนาะเราเติมพลังนิดนึงนะคะ ซื้อขนมขบเคี้ยวเข้ามา
ใช่
กินเล่นไปด้วยเนาะระหว่างที่เราขึ้นไปข้างบนเว้ยเราไม่มาเส้นนี้นานมากดอยช้างนี่น่าจะแบบปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
มาช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่ที่เที่ยวเยอะค่ะ
อืมใช่
สวยด้วยนะช่วงนั้น
ใช่
มาแค่แบบปีละครั้งอะไรอย่างนี้นี่ก็แบบเออ วันนี้ก็เลยแบบ เต็มที่เลยนะคะ แต่งตัวกันสวยงามมาก รอบนี้มากันสามสาวพี่สาวไม่ได้มาด้วยปกติแล้วก็คือมาด้วยกันแบบอู้เยอะมากเลยเนาะเต็ม
ใช
ก็มาด้วย
รถ่คันเลย ทั้งหลังทั้งอะไรแบบโอ้ยเต็มสุด
แต่วันนี้ไม่ว่างค่ะเอามาเลยเหรอ
วัน วันนี้เขาทำงาน
ข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพด
จะกินไหม
ใช่เหรอ
ไม่ไม่ยังไม่
น้อย
ไม่เอาอ่ะ
เอา
ไม่เอา
<laughs> เขาก็จะขายของอะไรอย่างนี้โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าคนเยอะมากเลยอะ
ใช่
ใช่ค่ะ
รถเยอะ
รถเยอะ
ว่าอยู่ไง
บวกกับวันหยุดด้วยแหละมั้งเพราะวัน
ใช่
อืมรถเยอะมาก
นี้เป็นวันเสาร์นะคะ
กินขนมไปกินชาไปเติมพลังไปทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวลุยเดินทางกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าทางขึ้นดอยช้างตอนนี้มันจะมีความเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่อ่าน้ำโดนน้ำท่วมด้วยนะ ว่าเออมันแบบ
พอ
อืม
เป็นยังไงบ้างแล้วอะไรอย่างเนี้ยเนาะ
ไปค่ะ
เราเริ่มขึ้นดอยแล้วนะคะ นี่เข้ามาเส้นทางดอยช้างแล้วดอยช้างก็ อ่าเส้นทางนี้ก็คือจะเหมือนทางขึ้นบ้านน้องฝนเลยนะคะ ก็ถนนแบบว่ามันไม่ได้กว้างมากอะไรอย่างนี้เนาะก็คือแบบเป็นถนนสองเลนนะคะ ก็สามารถเอารถเก๋งอ่ามอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆเนี่ยมาเที่ยวได้นะคะ รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยครึ้มมากเลยแล้วข้างบนอ่ะที่เป็นดอยอ่ะโอ้โหหมอกเยอะมากข้างบนนะคะ ดูแล้ววันนี้อากาศแบบพอดีพอดีน่าจะสวยงามเลยค่ะ นะเดี๋ยวจะขึ้นดอยลงดอยขึ้นดอย ก็อาจจะถือแล้วเนาะโอ้โหดูสิ หรือว่าเป็นฝนหรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจเนาะหมอกหรือเปล่านู้นนะฝั่งนู้นนะคะ
เนี่ยมันคล้ายๆเหมือนแบบว่า ฝนอ่อยๆเปล่า
อืม
ใช่ไหม
น่าไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้โอ้ดอกไม้สวยมากปะทุกข้างทาง
ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วนะข้างทางนี่ก็แบบเราจอดแบบแอบแอบแล้วก็ถ่ายรูปด้วยน่าจะสวยมากเลยเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ดูสวยมาก
ดูซิแบบโดดเหลือแบบ กระถนนอะสวยสวย ดอกไม้เหลืออลัมมากเลยอะเส้นทางที่ทางขึ้นดอยช้างเนี่ย ถ้าไปปลูกแบบเอ่อหน้าบ้านอะไรนี่ก็คือน่าจะบานแบบสวยเลยนะเนี่ย
เหมือนดอกบัวตองอันนี้
ใช่ มัน น่าจะบานพร้อมกับดอกบัวตองเนาะดอกบัวตองตอนนี้ก็เริ่มบานแล้วเหมือนกันอะ
ใช่
ดูสิ เออน่าจะครึ้มครึ้มมั้งดูแล้วน่าจะไม่ใช่ฝนอะนี่เขาก็ยังปลูกข้าวอยู่เนาะเนี่ย ดูสิแบบเป็นอันนี้เหมือนกันอะ เป็นข้าวนาที่เขาปลูกเหมือนกันเลย อันนี้ก็เป็นป้ายบอกทางนะทางขึ้นไปอ่ะนี่อันนี้ประมาณ
ใช่
อ่าอ่าประมาณแปดกิโล
หมู่บ้านแม่มอน
อืมแม่มอนี่เราจะได้ขึ้นไป
นี่วันนี้ที่เราจะไปนะคะ
แปดกิโล
กาแฟ ว้าว
ขึ้นได้สองทางเนาะ
ใช่
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนว่าจะขึ้นเส้นไหนเส้นแบบถ้าใครที่แบบว่าอยากจะไปแบบว่าอ่าแบบลำบากลำบากก็คือต้องขึ้นขบวนอะที่เขาเป็นสวนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากขึ้นแบบสบายๆก็ต้องเป็นเส้นนี้เนาะโอ้โห ดู
ว้าว เรามาถึงอันนี้แล้ว เกตน้ำที่เราต้องผ่านนะคะ เดี๋ยว ว้าว
ป้าแบบว่านี่มากเลยอะ
วิวดีมาก
ที่นี่นี่เขาที่แบบว่ามาถ่ายอันนี้กันเยอะมากเลยเนาะ ทำผ่านแบบประมาณเนี้ยดู
ใช่
โหกว้างมากเลยอะเก็บงานที่นี่ น้ำมันจะแรงหรือเปล่าเนี่ยเออเราเก็บมันได้อยู่น่าจะไปได้อยู่
ไม่แรงน่าจะไม่แรง เล็กเกะ
ตอนที่น้ำท่วมตรงนี้นี่โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยอะ
ว้าว
ลาโลเหรอ
สุดๆเลยเนาะ ต้องขับเดี๋ยวต้องขากลับมานี่เดี๋ยวให้พวกเธอไว้ล้างรถตรงนี้หน่อย
โอ้
<laughs> หมวยคนเขานี่ไงเขากำลังล้างรถอยู่
เออเขาก็
ป้าด
ไปแล้ว ต่อไปก็ขึ้นดอยต่อนะคะ วันนี้ ยาวๆ
เราจะต้องเข้าข้างล่างใช่ไหม
เจ๊เกียวใช่ เราต้องเข้านี่ด้านล่าง ขึ้นไปอีกไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะบน มันเหนียวเหนียวออก
อ๋อ
นี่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 เส้นนี้
อันนี้ถ้าตรงขึ้นไปเราก็เข้าอันนี้เนาะ
อยากไปดอยช้าง
ดอยช้าง
ไปช้าจ้ะ
แต่เราจะเลี้ยวขวานะคะวันนี้ นี่แม่มอน
เส้นทางก็ยังปกติอยู่นะยังยังดีอยู่เนาะเส้นทางก็อืมมันอันนี้กว้างมาหน่อยนิดนึง เพราะว่าเขาทำแบบอ่าเคลียร์พื้นที่อะไรประมาณเนี้ยปีที่แล้วนี่มันจะไม่ไม่ขนาดนี้ปีที่แล้วมันจะแบบแค่แค่หญ้าเต็มอะไรหมดเลยข้างนอกตรงเนี้ย แต่รอบนี้ก็คือโอเคละถนนอะไรอย่างเนี้ยสะดวกค่ะ ระหว่างทางขึ้นไปนะคะพี่วิสามารถชมวิวสวยๆได้นะคะไม่ว่าจะซ้ายจะขวาอะไรประมาณเนี้ยลายกระตงกระเตก็มีสวยมากยิ่งวันนี้แบบอากาศคือแบบดีแบบ
โอ้โห เหมือนมีฝนเลยด้านบนนู่นน่ะ ดู
ปล่อยๆนิดนึงนะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะในการขับรถขึ้นไปอ่ะเอ่อคือถ้ารถสองคันมาสวนทางนี่มันจะลำบากหน่อยนิดนึงเมื่อกี้เห็นรถคันนึงมา ดูเส้นทาง เนี่ยถ้าถ้ารถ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 สองคันมันมาก็ ตอนนี้หนึ่งหลบซ้ายหลบขวากัน ต่อไปเราจะขึ้นดอยอีกดอยหนึ่งค่ะบน ดอยนู่นน่ะสูง ดอยที่จะขึ้นเนี่ยสูงสูง แปดกิโลก็ถือว่าไกลอยู่นะเนี่ยจากปากทางขึ้นมาจากปากทางเข้าที่เนี่ย เขาบอกแปดโล ฟ้า
ขึ้นดอยต่อดูโอ้โห
ดอยสูงแท้ เหมือนเป็นดอยอันนี้เลยอะ
บ้านเราเลยสูงมาก
ระหว่างทางนี้มีแต่มีคาเฟ่อะไรเยอะอยู่เนาะ
ใช่
เนี่ยว่างแบบ เออมามาเตกาเตโฮสเตใช่อะไรประมาณนี้มีกาลาซ่าไหมก็มี แล้วก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านนี่หมู่บ้านไม่ใหญ่นะหมู่บ้านเล็กๆขบวนอ่ะ
เป็นสมมติเป็นชนเผ่าอาขาเนอะด้านบน
ใช่ หมู่บ้านไม่ค่อยใหญ่เหมือนเหมือนแถวบ้านเราอ่ะ ฝั่งนี้จะธรรมชาติกว่าบ้านเรานิดนึง เข้ามาในหมู่บ้านแล้วจ้านี่เราต้องค่อยๆขับรถไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารถ เอ่อสวนทางอะไรอย่างนี้มาจะลำบากแล้วก็เป็นเขตชุมชนอะไรอย่างเนี้ย เราต้องผ่านเส้นนี้แหละ หมู่บ้านอาขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็คล้ายๆแบบหมู่บ้านหมู่บ้านอ่าพวกเรานั่นแหละที่อยู่บนดอยกันอยู่ข้างๆถนนอะไรประมาณนี้บ้านเขาก็เป็นบ้านไม้ อ่าอะไรประมาณนี้แหละดู ดอยช้างนี่เป็นดอยที่แบบสูงมาก สูงแล้วก็แบบว่ามัน <coughs> ขับรถลำบากอยู่นะตรงขึ้นมาข้างบนอะถ้าข้างล่างนี่จะไม่ค่อยเป็นไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยเกรงแต่ถ้าขึ้นมาข้างบนแล้วมันจะแบบเกรงเกรงมากเลย อันนี้มารอบที่สาม ปีละครั้ง โอ้โหดูสิภูเขาหัวล้านหมดแล้วอะ <laughs> ดูฝั่งนี้มันไม่มีอะไรแล้วว่ะเนี่ย เขาปลูกข้าวไร่เกี่ยวข้าวไร่เสร็จแล้ว ก็เลยมันไม่มีอะไรแบบสวยๆเหลือๆถ้าถ้ามาแบบช่วงที่ไม่ปลูกอะไรนะยังไม่ได้เกี่ยวนี่สวยมากเลยนะเนี่ย ภูเขานี่สวยๆเขาอยู่สูงมากสูงกว่าพวกเราอีก คิดว่าเราอยู่สูงแล้วยังไม่ใช่แล้วเนี่ยดอยชาสูงกว่าเยอะเลย วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะมานามาทีมจะมานั่งรถอะไรไกลๆมาเที่ยวที่นี่ต่อ
เอ้าพูดแล้วหัวเราะทำไมอ่ะ เป็นอะไรหรือ
รู้สึกว่าทำไมแบบวันนี้ไม่มีคนเลยอ่ะที่ขบวนตรงเนี้ย
หรือว่าดอกไม้ยังไม่บานหรือเปล่า
เออก็แบบที่เขาลงกันนี่เหมือนกับว่ามันมันบานแล้วเขาบอกว่า
ใช่
เอ่ออะไรนะพฤศจิทวาแค่สองเดือนอ่ะอันนี้ก็เดือนพฤศจิแล้วไง
อืม น่าจะบาแล้ว
แต่ปกตินี่จะมีคนโลกเยอะไงไปไปมามาแต่วันนี้แปลกๆนะคะโลกไม่มีเลย
อย่าบอกว่าถ้าลงมาวันนี้แล้วเสียเที่ยวไปเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอ้อมไปโดยช้างก็ได้ค่ะ
ไม่ นั่นนี่เขากระเต้นอยู่นะ
ใช่มีที่กระเต้ด้วยนะคะ
ขบวนเขากระ
เยอะ
ว้าวน่ากลัวมากนะคะถนนที่เราจะขึ้น
เต้นอยู่
นี่ไงมันแบบตึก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 อย่างงี้ไงดูดูสั่นมาก
รถตู้สามารถไปได้นะคะ
ไม่เขาบอกตรงไป
ใช่
ไม่มัน
บอกตรงไหม ตรงไปมันเป็นที่เที่ยวเนาะ โอ้ย ไม่ไหวนะคะแต่ละคนดู
ดอยสูงสูงมากเลย
ใช่สูงมาก
ตีดด้วยนะคะ
ถนนมาจะเละขึ้นมาเลอะ
เละลงเละลงเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ เละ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 
เดี๋ยวเขาก็เละหมดอ่ะนะเรา
จ้าหนูเถอะ
ถนนเละหมดอ่ะเดียวอ่ะ
อืม
อืม
ต้องมี
กลัวอย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ย
ต้องมีสติในการขับรถ
ใช่กลัวอย่างเดียวอ่ะ
จุกกาเต้ดู
กลัวไม่มีดอกไม้
อืม
จุกกาเต้เยอะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปกันเต้นนอนเดี๋ยวเฉย
โอ้ไปกันเล่นแถวบ้านดีกว่าอันนี้ไกลเกิน
ๆแบบ อันนี้รู้ห้าสิบห้าสิบอยู่แล้วเนี่ย อย่าห้าสิบห้าสิบแต่มันจะมีเสาที่ดอกไม้ดอกไม้อะที่เขาปลูกอันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ถ้าถ้าตรงเนี้ยไม่เปิดอะมันจะมีอีกที่นึงก็คือ
ข้างล่าง
ที่ดอยดอยช้างอีกที่นึง มีสองจุดอะที่เขาบอกกัน มาเที่ยวกัน <laughs> ไม่ดูวันเลยอยากจะมาก็มาแต่กันนะ ดูในเมื่อพวกเรามาดอยช้าจะมาถ่ายรูปกับดอกไม้ ไม่ดูอะไรเลยมา ที่เขาบอกวันนี้คือตอนตอนที่น้องฝนดูอะไรอย่างเนี้ยเขาบอกว่าบานแบบสวยมาก
ไม่ใช่ตรงนี้แล้วมามันมีหลายที่
ใช
ไม่มันมีห่ลายที่นะดอกอันเนี้ย
น่าจะไปอีกที่หนึ่งอ่ะ
ถ้าไม่มีก็โอ้
อันนี้เขาไม่ดูแลแล้ว
ปีนี้เขาไม่อันนี้แล้วมันไม่ปลูกแล้วมั้ง
เขาไม่ดูแลแล้ว มีนี่มีแต่เขาไม่อะไรแล้ว
ปีที่แล้วที่เรามาถ่ายอะค่ะเนาะ
โอ้โห ไม่ปีนี้เขาปิดแล้วมั้ง
ใช่น่าจะปีอะ
น่าจะปิดแล้วอ่ะดูสิ โอ้โหดูสิ แต่อากาศนี่ดีเนาะสวยมากเลยอะ
ใช่
วิวคือแบบสวยมาก <laughs> ขาลงมาตั้งไกลเพื่อน
เพื่อมาดูสิ่งนี้แต่ว่ายังไม่เปิดหรือว่าที่พี่ปุ๋ยเห็นนี่ปีของปีที่แล้วหรือเปล่า
อืมไม่ใช่ของปีที่แล้วนะเป็นของปีนี้แหละแต่ว่าอีกที่หนึ่ง
หรือว่าเขาย้ายที่ไปแล้ว
เออใช่เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปตามหาอีกที่หนึ่งก่อนไหนๆก็มาแล้วก็เอาเอาให้สุดเลยเนาะ
ตามหาดอกฮาเลเยีย
ใช่ เพราะมันมันมีแค่วันนี้
โอ้ย
อื้อห
อุ๊ยขอโทื
อ
ษ ปิดหน้าเยอะไปนะ
เสียผู้ เสียสาวหมด เสียผู้สาวหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจุดไหนว่าทำไมทำไมโตขึ้นมารู้สึกว่ามันเงียบๆขนาดนี้
ใช่ว่าแล้วปกติมันมีรถเยอะไงที่นี่นี่คือแบบไม่มีเท่แต่ไม่มีที่จอดรถเลย
ใช่เงียบมากเลย
มีการไล่ตลอดเลย
เปลี่ยนเส้นทางไปอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราไปดอยแม่มอน ไปชมจะไปตั้งใจจะไปถ่ายรูปกับดอกไม้อะมันไม่ทันใช่ไหมเออเดี๋ยวตอนเนี้ยขึ้นไปดอยช้างอีกเส้นหนึ่งไปดูกันว่าดอยช้างเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้นะคะ เพราะมันใกล้ๆกันแล้วนะคะ ก็เลยอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมาแล้วก็คือเอา เอาสักหน่อย เดี๋ยวคือขับรถขึ้นไปอีกสักนิดนึง ไปดูบรรยากาศข้างหน้าแต่เส้นทางดอยช้างนี่ก็คือสุดๆนะ ก็แบบขับรถอันนี้นิดนึงอ่ะ ดีๆนิดนึงมันแคบมากแค่ลงแค่ลงอะไรอย่างเนี้ย และแล้วมาถึงแล้วค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะพามาเที่ยวนะคะสวนดอกไม้ฮาราเดียฮาราเยีย
ใช่ไฮเลเยียนะคะไฮเลนเดีย
เฮ้ยคนเยอะอยู่นะมามาเป็นบวกกับที่พักด้วยนะคะ ดูคารานุ่นเลย ก็ถูกแล้วไง
ไฮดีเยอะกับไฮลีเยอะทุกคน
ทีนี้
สามสามรอบ ไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างทุกคน มาถึงแล้วค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้แบบมาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆทุกคนดูหูดอกไม้สวยงามมากๆเลย ไม่ว่าจะแบบมองไปทางไหนก็สวยมาก นี่ตะกร้า เออเดี๋ยวเราจะเอาตะกร้าเนี่ยแหละ ไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆกันโอ้โหสวยมากเป็นแถวเลยอ่ะ โอ้บรรยากาศก็แบบเย็นสบายมากวันนี้แดดไม่ร้อนด้วยนะคะ ดอกไม้งามงามจ้ะ ดอกไม้งามคมก็งาม เจ้าดู บรรยากาศวันนี้นะคะ รอบๆจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศสวยๆในวันนี้กันนะคะ สวยมากดอกไม้ งามงามเจ้า สวยงาม
คนไม่รักทำดีแค่ไหนก็ไร้ค่า หัวใจฉันช้ำทุกครั้งที่เห็นหน้า เธอมองผ่านฉันเหมือนเป็นอากาศรักเธอเท่าไรก็ไม่เคยเห็นค่า ส่วนคนที่เธอรักไม่ต้องทำอะไร เพียงแค่เขายิ้มเธอก็รักหมดใจ ฉันพยายามทุ่มเทเธอก็ไม่เข้าใจ หวังเพียงวันหนึ่งเธอจะมองฉันไหม คนที่เธอไม่รักทำอย่างไรก็ไร้ความหมายทำดีเท่าไรเธอก็ยังไม่สนใจ ขอแค่เธอรับรู้รับฟังหัวใจ รักเธอหมดใจแม้เธอไม่เคยใส่ใจ
ได้จ้ะ สวยอะ
ไม่เคยเรียกร้องแค่ต้องการให้รู้ หัวใจมันช้ำแต่ฉันยังคงอยู่ รักที่แตกสลายมันยังคงอยู่ คนที่เธอไม่รักยังรอเธออยู่ ในวันที่เหนื่อยล้าในวันที่ร้องไห้
ช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ วิวก็สวยมาก ดูบรรยากาศนะคะ สาวๆก็ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องมาถ่ายลงถ่ายรูปก่อน สามร้อยหกสิบองศาจริงๆ อันนี้ที่เป็นร้านเป็นร้านเนี่ยเป็นที่พักค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตพี่ๆมาพักผ่อนนะคะ ก่อนที่ เอ่อ ก่อนที่เราจะไม่อันนี้เนาะ ก่อนที่น้องโฟจะไม่ได้เที่ยวตลอดตลอดแบบนี้ <laughs> อุ้ยเดือนนี้ขอเที่ยวก่อน เดี๋ยวเดือนหน้านี้จะต้องไปคลอดน้องแล้ว โอ้สวยมาก อากาศแบบดีสุดๆเลยอะลมพัดเย็นสบายมาก วันนี้ถ่ายได้ทั้งวันค่ะ เพราะว่าแดดไม่ร้อน ให้คุ้มกับเข้ามาคนละหนึ่งร้อยบาท สวยสวยสวยงามแต่แต่เจ้า อยากให้พี่ๆได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้างเลยนะ อยากให้มาเลย อยากให้มาเที่ยวแบบแบบนี้มาพักผ่อน จากที่ทำงานเหนื่อยๆอยู่กรุงเทพเครียดใช่ไหมคะ ก็มาพักผ่อนกันอะไรอย่างนี้เนาะ กับวิวสวยๆธรรมชาติที่ หายใจแล้วแบบเต็มปอดอะไรประมาณนี้ค่ะ สวยงามมาก มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไปค่ะ เดินทางกันต่อจ้า ทุกคนเมื่อกี้พาชมดอกไม้สวยๆแล้วดอกไม้สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่ทางเข้าก่อน ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้ว โอ้โห สวยมากวันนี้อากาศดีมากเลย คือแบบถูกใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาแบบทุกครั้งที่เรามาถ่ายรูปอาจจะเจอแต่แดด วันนี้ไม่เจอแดดเลย สวยงามมากจริงๆ เดี๋ยวหาสถานที่สวยๆทางเข้าแล้วก็จะไปดูบรรยากาศแบบข้างในอีกว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย พร้อมแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆร้อนๆนะคะ ข้ามทางจากริมทาง ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่าง โอ้โหทักเข้ากันก่อน แซ่บๆกลิ่นคือแบบหอมมาก เราเราเจาะๆกินข้าว เติมพลังก่อนก่อนที่เราจะไปที่อื่นกันต่อจ้า
ไม่ใส่สวย
กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวไว้โชว์สินค้าชนเผ่าก่อนตัวนี้
ถ้าแต่งให้สวยๆอ่ะ ไปที่อื่นนี่แปดร้อยนะเนี่ยชุดแปดสิบบาทครบชุดเลย
อ๋อ อันนี้เช่าชุดไทยได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่มีครบชุดเลย
ชัวร์ค่ะ
อืม ก็สวยอยู่นะ น้ำเธอจะรอแต่งไหมล่ะ ถ่ายรูปชุดอาคาแบบ
เนี่ยสองคนใส่สิ
สวยอยู่นะ
ใส่สวย
ใส่แล้วไม่ไม่ใส่แล้วมั้งไม่ได้แล้วไม่เข้าไปใส่
สวยสวยลองใส่ดูสวย
ไม่ใส่แล้ว อุ้ยน่ารักอยู่นะไปแบบนี้
เนี่ย
เราไม่ได้เดี๋ยวไม่เคยไปตรงนั้นเราไม่น่าจะไม่ใช่หรอกเพราะจะไม่เข้าไปตรงนั้นแล้วไง
อ๋อ
อ๋อถ่ายตรงไหนก็ได้อันเนี้ย
ไม่ใส่แล้วไปกันนะ
เออ
ยัง
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาวก็มีนะคะ
อุ้ยชุดสาวเราบอกไม่คง
อ๋อ
เนี่ยสี่โลร้อยเดียวชิมได้ไหมชิมก็ได้นะ
สี
ชิม อันนี้แบบหวานเลยอันนี้หวานอมเปรี้ยว
อันไหนแบบหวานคะ
นั่นน่ะ
อ๋ออันนี้
แต่อันเนี้ยเนื้อเยอะมากเลย
อ๋ออันนี้สโลหนึ่งก็ได้ โลหนึ่ง